ถ้าพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอัด
เห็นกูสามคนกูอ๋อ ดีมแล้วกูไม่มาโรงเรียนแสดงว่านอนตดอยู่ที่บ้านแล้ว เนื่องจากกินเป๊ปซี่เยอะเกินไป นี่คือการประลองแข่งการกินเป๊ปซี่
อย่าทำให้ขำดิเดี๋ยวทำให้ผมซี่พุ่ง
อะไร ไม่ได้ปล่อยมุกอะไรเลยนะเนี่ย
ก็เพราะไม่ได้นะ
ฉันไม่รู้เลย
พิซซ่าสปาเกตตี้ไก่แล้วก็ขนมปังกระเทียมมีแค่ 20%อีกหก โชคดีกั้นหายใจทัน อีก 80%เป๊ปซี่ล้วนๆเราจะ
โอ๊ย
โอ้ย
มา
เอาแล้วพร้อมยังอ๋อเข้าเฟรมอีกนิดนึงไม่เห็นแก้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันปิดตา
แอบดูด
คายออกมาเลย
อ้วกออกมาเร็วเฮ้ยมา วัดก่อน โอเค
โอเค
หนึ่ง สองสาม โอ้ยเหี้ย อิ่ม ไอ้เหี้ย
กูอยากจะบอกว่าตอนนี้อ่อนำ
ไม่อย่าพูดดิ
เขารู้ว่าเป็นมึงกันหมดแล้ว
จะบอกว่านี่คือแก้วที่3
อ๋อหันกลับมา เวลาผ่านไป2 นาที
ไอ้เหี้ยออกหมดแล้ว
อ๋อชนะ
เออกูอิ่มแล้ว
รู้ว่า
ชิงบวยโอ้ยเหี้ยแม่งอยากจะบวยเหลือเกิน
กูว่ามึงไม่ได้แข่งกินแล้วมึงอะแข่งเลย
รู้เลยว่ามันเมื่อกี้ใครให้มึงขำไม่ได้แต่ให้จะพุ่งเหมือนจมูกมึงเลยต้องรีบขำไปทางเดียวไม่งั้นพุ่งแน่
อ๋อน้ำพุ่งออกจากจมูกโอเค
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
กูอิ่มแล้วอ่ะเลย
เจอแก้วเนี่ยน้ำแข็งมันน้อยน้ำมันโคตรเยอะเลย
แม่งยากู
กูจะตายหา
เร็วเอง
เอ้ย ฝากบอกพี่ร้านถักทอที่โบเบ้ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ไปแสดงว่ากูตายแล้วพี่ ขอโทษอีไม่ได้ไป
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษกันดีกว่า
โฟกัสมาที่ดีม
คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ อาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเรียนในภาษาญี่ปุ่นแล้วนะ
เซนเซ ถ้าเซนเซได้เห็นคลิปนี้ พวกหนูสามคนขอโทษ
โอ้โหแล้ว
เออ เออการจากไปอย่างไรไร้ร่องรอย
วีบ
อร่อย
เฮียนี่ก็ยังแดกอยู่เหมือนเดิมเอาน้ำแข็งกับกูไหม
ไม่ยากไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแก้วที่4กันไหม
กระโปรงพับมาก
ถ้าถอดกระโปรงเลยได้กูทำ
อะไรกระโปรงคนพับเลย
เอาทิ้งท้าย
เรียกเขาเก็บตังค์เถอะไม่กูจะตายในนี้ละ